สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการพระเหมาพระบ้านทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆนะครับจะท่านใดนะพี่นะที่ว่างเว้นจากงานประจำนะครับหรือจากภารกิจต่างๆนะพี่นะก็เข้ามารับชมพระเครื่องแบ่งปันนะครับกับทางเราได้นะพี่นะ ร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับได้เช่นเดิมนะพี่นะวันนี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งสองสี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะพี่นะสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเช่าวัตถุมงคลนะพี่นะเครื่องรางของขลังนะครับรบกวนติดต่อนะพี่นะศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งหรือ ไอ ดี ไลน์ นะพี่ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับพี่นะน้องโบบารมีพระเครื่อง standby รอรับสายเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะพี่นะก็มีพระนะครับหลากหลายนะพี่นะพระใหม่พระเก่าปะปนกันไปนะครับให้พี่ๆเลือกชมนะครับกันได้กันแบบจุใจเลยนะพี่นะดูให้ใช่ดูแล้วชอบนะพี่นะติดต่อกับน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่ ทางช่องเรานะครับพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับลูกค้าสามารถชำระกับเจ้าหน้าที่ขนส่งได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับพี่นะวันนี้ก็มีพระมานะครับแบ่งปันนะครับพี่นะชุดใหญ่ๆ นะครับผม มันกันในยามเย็นนะพี่นะสวัสดีกันอีกครั้งในยามเย็นนะครับพี่วันนี้กับ อี พี หนึ่งสองสี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะพี่นะอ่าวันนี้นะครับมีแบบ เยอะเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับรายการแรกนะพี่เนาะรายการแรกนะครับเดี๋ยวเริ่มมันนี่ พระพุทธชินราชนะพี่นะอ่าเป็นพระพุทธชินราชนะครับรุ่นจอมราชันนะพี่ เป็นพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชันนะครับเป็นอ่ากระไหลทองกับกระไหลเงินนะพี่นะเนื้อกระไหลทองกับกระไหลเงินนะครับนี่อันนี้เอาไปองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับพี่นะองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับสนใจติดต่อขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับภาพเสียงไม่ชัดเจนอย่างไรนะพี่นะก็ขอกราบประทานอภัยนะครับพี่เพื่ออ่าเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะพี่นะปรับปรุงใน อี พี ต่อๆไปนะครับผมองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับพี่นะ อ่าแจ้งน้องโบได้เลยนะพี่นะมีกระไหลทองกับกระไหลเงินนะครับเป็นพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชันนะครับพี่นะอ่าสนใจติดต่อได้นะครับเบอร์โทรนะพี่นะด้านบนนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับผมอ่าต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับเป็นล็อกเก็ตนะพี่นะล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมอิสริโกนะพี่นะเก่าๆอย่างนี้นะครับ เป็นล็อกเก็ตเก่าๆนะครับพี่นะรายการนี้เอาไปสี่ร้อยแล้วกันนะพี่นะแบ่งปันให้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่นะแคปรูปภาพหน้าจอนะครับพี่นะทักหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะครับพี่นะ standby รอรับสายพี่ๆอยู่เช่นเคยนะครับผมวันนี้มาพบกันในยามเย็นนะครับพี่นะอ่านะครับ สี่ร้อยบาทนะครับพี่นะเป็นอ่า ล็อกเก็ตนะพี่นะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับต่อมานะพี่นะต่อมานะครับเป็นอ่าแหวนนะพี่นะเป็นแหวนนะครับเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะพี่นะอ่าหลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็มีเลขสองนะพี่นะสวยๆนะครับ นี่ อ่านี่นะครับผมประมาณนี้นะพี่นะชุบนิกเกิลนะครับเต็มๆนะพี่นะมีสภาพการใช้มานิดนึงนะพี่ นี่ นะครับ นี่นะพี่นะเอา สภาพนี้เอาไป นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะมึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแหวนนะพี่นะเป็นอ่าเนื้อปากก้าชุบนิกเกิลนะครับสวยๆเลยนะพี่นะใส่ได้นะครับพี่นี่ ไม่มีขาดนะครับ นะครับผมเนี่ยสวยๆเลยนะครับพี่นะเป็นเหรียญอ่าหน้าโล่นะพี่หลวงพ่อเงินนะครับ ต่อมานะพี่เป็นอ่าพระกุนะพี่นะพระกุเลี่ยมวินเทจปิดหน้าปิดหลังลักษณะนี้นะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะพี่ นี่สวยๆนะครับสวยๆนะพี่นะเอาไปหกร้อยบาทนะครับพี่นะหกร้อยบาทนะครับรายการนี้นะพี่ นะครับเป็นพระ เนื้อชินตะกั่วนะพี่นะเก่าๆนะครับนี่ จะไม่ค่อยชัดหน่อยนะพี่นะหน้าปัดมันลายนะครับผม นะครับแบ่งไปที่หกร้อยบาทนะครับผมต่อมาเป็นพระกุเช่นกันนะพี่นะพระกุเช่นกันนะครับองค์นี้ออกจะออกไปทางอ่าสนิมแดงนะพี่นะเนี่ยจะออกไปทางสนิมแดงนะครับรายการนี้นะพี่เป็นพระกุ พระกุเก่าเลยนะพี่อ่านี่เป็นพระกุ เป็นพระกุเก่าๆเลยนะครับพี่นะเนี่ยจะออกไปทางสีแดงๆนะพี่นะออกจะไปออกไปทางสนิมแดงนะพี่นะใหญ่อยู่นะพี่นะเนี่ยสี่นิ้วเนี่ยประมาณ สี่นิ้วผมอ่ะอ่านี่เอาไปหกร้อยบาทนะพี่นะหกร้อยบาทนะครับเนี่ยเป็นพระกุไม่ทราบที่นะครับพี่นะอ่านี่ แต่สวยเลยนะพี่นะเก่ามากนะครับหกร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้นะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะทักหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับเป็นพระกู่เช่นกันนะพี่นะเป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะพี่นะหลัง ลายผ้าลักษณะนี้นะครับพี่นี่หลังเป็นลายผ้าลักษณะนี้นะเก่าๆเลยเนี่ย อ่าเนี่ยเก่าๆ เก่าๆลักษณะนี้นะครับพี่นะเอาไปที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทแบ่งปันกันไปนะพี่นะหกร้อยบาทนะครับผม ต่อมานะพี่ต่อมานะครับเป็นสิงงาแกะรูปข้าวหลามตัดนะพี่เป็นสิงงาแกะรูปข้าวหลามตัดเลี่ยมวินเทจนะพี่นะสีน้ำตาลปิดหน้าปิดหลังนะครับเนื้อ ฉ่ำๆเลยนะพี่นะอ่านี่ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับพี่ นะครับเนื้อฉ่ำๆนะพี่นะแบ่งปันไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแคปรูปภาพหน้าจอแจ้งน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะครับพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเป็นสิ่งนะพี่นะเนี่ยเป็นสิ่งอยู่ในกรอบเป็นขนมตัดลักษณะนี้นะพี่นะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแบ่งปันกันไปนะพี่นะ ต่อมานะครับเป็นพระผงพุทธชินราชนะพี่นะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับงานผูกพัทธสีมานะพี่นะเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับเป็นเลี่ยมอ่าเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะพี่นะเนี่ยสวยๆนะครับเนี่ยนี่ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่นะเนี่ยรายการนี้เอาไปหกร้อยบาทนะพี่นะหกร้อยบาทนะครับนี่สวยๆเลยเป็นพระพุทธชินราชนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม นะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่นะไม่ชัดอย่างไรนะพี่ต่อมานะครับเป็นพระนี่น่าจะเป็นผงคุกลักนะพี่นะดำๆเนี่ยเป็นพระปิดตาทรงครุฑเก่าๆไม่ทราบที่นะพี่อ่าเป็นพระปิดตานะครับทรงครุฑเก่าๆไม่ทราบที่ นะครับพี่นะเอาไปหกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทนะครับเก่าๆเลยพี่ นี่เก่าๆเลยนะครับพี่ดูดิ เก่าๆนะครับพี่นะเอาไปที่หกร้อยบาทนะครับวันนี้ อี พี ที่หนึ่งสองสี่นะพี่นะมาพบกันตอนเย็นนะครับวันอังคารนะพี่นะเย็นๆนะครับต่อมาเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะเป็นพระเนื้อดินนะครับนี่เป็นพระเนื้อดินด้านหลังมีจานอย่างนี้นะพี่นะเก่าๆนะครับนี่แก่งมากนะพี่นะเนื้อดินนะพี่นี่แก่งมากนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะพี่นะสนใจเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับผมนี่เป็นพระอ่าเนื้อดินนะพี่นะสวยๆเลยเนี่ยดูดิ นะครับนี่คราบร่องนะครับ ต่างๆนะพี่นะเป็นธรรมชาตินะพี่นะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับผมต่อมานะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะพี่นะมีตะกรุดสองดอกนะครับฝั่งตะกรุดสองดอกนะพี่นะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะนี่ นะครับนี่อ่านี่ล่องนิ้วลึกๆเนี่ยพี่ดูเนื้อหามวลสาร นะครับนี่ดูเนื้อหามวลสารต่างๆนะพี่นะเนี่ยล่องนะครับ กรานปั๊มนะพี่นะเนี่ยลึกๆเนี่ยครับผมเอาไปที่หกร้อยบาทนะพี่นะวันนี้แบ่งปันในที่หกร้อยบาท นะครับ มากันในช่วง เย็นๆนะครับยามเย็นๆวันนี้นะพี่นะนี่แบ่งปันกันนะครับต่อมานะพี่เป็นพระสมเด็จอ่าเป็นพระสมเด็จเก่านะครับเนี่ยดำๆอย่างนี้เลยพี่ เป็นพระสมเด็จเก่านะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเนี่ยลักษณะนะครับเนื้อหามวลสารนี่ อ่าเนี่ยเนื้อหามวลสารแบบ นะครับเก่าๆอย่างนี้นะพี่นะเนี่ย ที่จริงเขาใส่ถุงซีลมานะพี่นะเนี่ยน้องแกะออกมาเพื่ออ่าความชัดเจนนะพี่นะส่องรายละเอียดให้พี่ๆได้ชมกันนะครับพี่นะรายการนี้นะครับพี่เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นพระสมเด็จนะพี่นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกัน นะครับผมสนใจติดต่อมาได้นะพี่นะเบอร์โทร add ไลน์ด้านบนนะครับผมศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับต่อมาเป็นพระสมเด็จนะพี่นะเป็นกรอบอ่าเนี่ยเป็นกรอบลักษณะนี้นะพี่นะเนี่ยเจ้าของเลี่ยมใช้มานะพี่นะเนี่ยมีการเหมือนลงรักด้วยนะพี่นะลงรักปิดทองนะครับนี่เนื้อแก่งมากนะพี่นะอ่านี่เนื้อแก่งมากนะครับ เนื้อแก่งมากนะพี่นะเนี่ยรายการนี้เอาไป อ่าแปดร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะแปดร้อยบาทนะครับนี่มีเลี่ยมกรอบนะครับยกหัวซุ้มสิงนี้ลักษณะนี้นะพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่เนื้อแก่งมากนะพี่ พระสมเด็จเก่านะครับผมนี่เอาไปที่แปดร้อยบาทนะครับพระสมเด็จองค์นี้นะพี่นะอ่า ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะพี่นะนี่เป็นพระ นะพี่นะเป็นพระรูปหล่อเป็นเหรียญหรือเขาเรียกอะไรนะพี่นะเนี่ยเป็นรูปหล่อเนี่ย นะครับ เจ้าสัวนะพี่นะเนี่ยเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวคมๆเลยพี่อ่าคมๆเก่าๆนี่ นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะเนื้อทองเหลืองเก่าๆนะครับนี่ นะครับนี่มีหูปิ้นนะครับนี่อ่านี่เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆนะครับพี่รายการนี้เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะแบ่งปันให้เจ็ดร้อยบาทนะครับสวยๆเลยนะพี่นะดูดิเลี่ยมกรอบมานี่สวยจัดนะครับผมเก่าๆนะพี่นะแบ่งปันกันไป นะครับผมต่อมานะพี่นะต่อมานะครับเป็นพระนะพี่นะระฆังหลังค้อนนะครับเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยพี่อ่านี่เก่าๆเลย นะครับนี่เล็กๆนะพี่นะเด็ก นะครับผู้หญิงห้อยได้สวยๆเลยนะพี่นะดูเนื้อหาเก่ามากนะพี่ อ่าเป็นพระระฆังหลังค้อนนะครับเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลย นะครับ ผมไม่แน่ใจนะเนื้อทองเหลืองนะทองผสมอะไรนะครับพี่นะเขาเรียกกันนะเนี่ย นะครับผมเนี่ยอันนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับพระระฆังหลังค้อนนะครับย้ำนะครับทุก อี พี นะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับเช่าบูชากันไปนะพี่นะอ่าจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับตรงตามที่ พี่ๆเช่าหากันนะพี่นะจะไม่ว่าจะเป็น วัตถุมงคลนะครับเครื่องรางของขลังเหรียญเกจิคณาจารย์ต่างๆกันนะครับพี่นะเพื่อความสบายใจนะครับทั้งพี่และผมนะพี่นะ นะครับผมต่อมานะพี่นะต่อมานะครับเป็นเหรียญจอบใหญ่นะพี่นะหล่อ นะครับเหรียญหล่อจอบใหญ่นะพี่นะหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเนื้ออ่าทองผสมนะพี่นะถ้าโบราณเรียกทองผสมนะครับเนี่ย แต่มันจะเป็นออกสีเหลืองนะครับพี่นะสวยๆเลยพี่นี่อ่านี่ นะครับผมเนี่ย สวยๆเลยนะครับพี่นี่ หูปริ้นนะครับพี่นะมีการนะครับตกแต่งตะไบนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับพี่นะอ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมรายการนี้แบ่งปันกันไป นะครับพี่ๆต่อมานะพี่นะต่อมานะครับเป็นเต่าอ่าเป็นเต่า นะครับเป็นพญาเต่าเรือนนะพี่อ่าเป็นพญาเต่าเรือนนะครับหลวงพ่อเงิน นะพี่นะเป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินนะพี่นะสวยๆเนื้อหาสวยสวยจัดนะพี่นะเนี่ย นะครับดูดิ เนื้อหาแบบสวยจัดนะครับนี่มีรอยนะครับตกแต่งตะไบนะพี่อ่านี่รายการนี้นะครับสวยๆเลยนะพี่นะ นี่เป็นเต่านะพี่นะเป็นพญาเต่า พญาเต่าเรือนนะครับนี่เอาไปที่แปดร้อยบาทนะครับพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับพี่นะนี่แบ่งปันกันไปในยามเย็นๆนะครับพี่ๆนะว่างจากอ่าการนะครับทำไร่ทำนาทำสวนนะครับหรือภารกิจต่างๆนะพี่นะหรืองานประจำนะครับเนี่ยมาแวะนะครับก่อนอาบน้ำหรือกินข้าวไปด้วยนะครับนั่งรับชมรับฟังไปด้วยนะครับพี่นะต่อมานะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินนะพี่ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับพี่นะเก่าๆนะอ่าเนี่ย เก่าๆนะครับพี่ นี่นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะเนื้อเงินนะครับเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทสวยมากนะพี่องค์นี้ นะครับสวยมากนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะพี่นะที่สอบถามเข้ามานะครับ นี่นะครับ องค์นี้เลยนะพี่นะ ติดต่อเข้ามาได้นะพี่นะเจ็ดร้อยบาทแบ่งปันกันไปนะครับพี่ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นเดียวกันนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่ สวยๆเลยพี่นะนี่เนื้อนะครับทองผสมนะพี่นะเนี่ย อ่านี่ดูเส้นสังกติต่างๆนะพี่นะคมกริบนะครับนี่ อ่านี่คมคมนะครับนี่อ่านี่วันนี้เหมามาได้นะพี่นะสวยๆทั้งนั้นเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับ แคปเจอร์นะพี่นะหรือติดต่อสายด่วนนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับทักหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะอ่าน้องโบบารมีรับสาย ตลอดนะครับน่ารักนะพี่นะพูดคุยกันได้นะครับสนใจสอบถามกันได้นะพี่นะต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับเป็นพระหลวงพ่อเงิน นะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินนะพี่นะวัดท้ายน้ำนะครับออกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะพี่นะองค์นี้สวยนะครับเป็นปีกทับทิมเลยสีนะครับตามร่องนี่เหมือนทองเลยนะพี่นะดูดิ สีนี่เหมือนทองเลยนะครับพี่อ่าเนี่ยสีนี่เหมือนทองเลยพี่นะมีอุดกิ่งนะพี่นะกิ่งดังนะครับ ดูดิสวยๆเลยนะพี่อ่า สวยๆเลยนะครับพี่นะปีสองเก้านะครับพี่ปีสองเก้านะครับออกวัดท้ายน้ำ นะครับพี่นะ สวยๆเลยพี่นะองค์นี้เอาไปที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ หนึ่งพัน บาทนะครับ เปิดที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะพี่นะแบ่งปันกันไปนะครับพี่ ต่อมานะครับพี่เป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่งสอทอนะพี่นะพระกิ่งสอทอวัดสุทัศน์นะครับด้านล่างมีอุดกิ่งนะพี่นะนี่อุดกิ่งทองแดงนะพี่นะเสียงดังด้วยนะครับ เป็นพระกิ่งสอทอนะพี่นะเส้นสายคมๆนะครับพี่นี่ภาพไม่ชัดนะพี่นะเสียงไม่ได้ยินนะครับรบกวนคอมเมนต์แจ้งน้องหน่อยนะพี่นะเนี่ยนะครับเพื่ออ่าปรับปรุงใน อี พี ถัดๆไปนะครับพี่นะรายการนี้เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับพระกิ่งสอทอวัดสุทัศน์นะครับพี่อุดกิ่งทองแดงนะพี่นะเนี่ยสวยๆเลยกิ่งดังด้วยนะครับพี่นี่จัดไปนะครับผมต่อมานะพี่อ่าเป็นเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญนะครับยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่นะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเก่าๆนะพี่นะผ่านการแบบอ่าอันนี้เก็บอ่าน่าจะแบบเป็นแบบเก็บไม่ได้ใส่ซองนะพี่นะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นลักษณะนี้นะพี่นะนี่เหรียญนี้นะครับพี่เอาไปที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะพี่นะยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะสวยๆเลยพี่เส้นคมๆนะครับนี่อ่าเนี่ยเส้นคมๆนะครับนี่เส้นรัศมีด้านข้างๆยังมีอยู่เลยนะพี่นะหกร้อยบาทนะครับพระยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่นะพิธีใหญ่นะครับรายการนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมนะพี่นะเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับนี่เขมโกนะครับพี่นะรุ่นวิทยุสมัครเล่นนะสำนักไตรลักษณ์นะครับเมษาสองห้าสามเจ็ดนะพี่นะเนี่ยเนื้อทองแดงลมดำนะครับนี่เนื้อทองแดงลมดำนะพี่นะดูเม็ดตาเด็นะเนี่ยดูเม็ดตาเนี่ยสวยๆนะครับพี่นะเนี่ยดูขอบเส้นคมๆอ่าสังกตินะครับเส้นจีวรต่างๆนะพี่นะปีสามหกนะครับพี่นะปีสามหกนะพี่นะเอาไปที่หกร้อยบาทนะครับผมนี่หกร้อยบาทแบ่งปันกันไปนะพี่นะสวยๆเลยพี่นี่มีลุ้งเลยนะครับผมต่อมานะพี่เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะพี่นะเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่นะครับนี่เป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่นะอ่านี่เหรียญนี้นะครับเป็นพญาพิชัยนะครับดาบหักนะครับจังหวัดนะครับอุตรดิตถ์นะพี่เป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่นะเหรียญเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่สักสวยๆเลยนะครับเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับนานๆจะได้มาทีนะพี่นะเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับเนื้ออัปปาก้านะพี่นะเจ็ดร้อยบาทแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมต่อไปนะครับเหรียญโล่นะครับพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะพี่นะเป็นเหรียญโล่นะครับเนื้อทองแดงนะพี่นี่นี่เป็นเหรียญโล่นะครับนี่ตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะพี่อ่านี่ตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับเนี่ยได้ได้มาบ้านเดียวกันกับเนี่ยยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่นะเนี่ยนะครับเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันเลยนะพี่นะเหรียญอ่าเนี่ยนะครับผมเนี่ยพระพุทธโสธรนะพี่นะ ด้านหลังมีอักขระประมาณสี่บรรทัดนะครับพี่นะเป็นเหรียญโล่นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับพี่นะเอาไปที่เจ็ดร้อยบาท นะครับผมเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับน้องแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมต่อมาเป็นเหรียญทองแดงเนื้อทองแดงนะพี่นะเขาเรียกเหรียญเสือเพ่นหรืออะไรสักอย่างนะพี่นะนี่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่นะด้านหลังเป็นยันตะก้อนะครับยันหลวงพ่อนะพี่นะดูเม็ดตาเนี่ย นะครับผม คมๆนะพี่ นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะผิวอ่าลักษณะผิวเปิดๆหน่อยนะครับผม เหรียญนี้เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะดูยันด้านหลัง อ่านี่ดูยันด้านหลังนี่คมๆนะครับเป็นยันตะก้อนะยันยันหลวงพ่อนะครับนี่สวยๆเลยนะครับพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผม รายการต่อไปนะครับพี่นะเป็นพระนะครับหลวงพ่อโสธรนะพี่นะปีสองสี่สองห้าสี่สามนะพี่นะเนี่ยเป็น เป็นพระอุดกิ่งนะ อืมแต่กิ่งไม่ดังนะพี่นะเนี่ยจะมีอุดนะครับเนี่ยเหมือนอุดทองแดงนะพี่นะเนี่ยเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ นี่เก่าๆนะครับพี่อ่าเป็นพระหลวงพ่อโสธรนะครับพี่นะรายการนี้เป็นพระหลวงพ่อโสธรเอากิ่งไม่ดังนะครับน้องแบ่งอยู่ที่สี่ร้อยบาทละกันนะครับพี่นะนี่ตั้งหน้ารถได้นะพี่นะสวยๆเลยนะครับหลวงพ่อโสธร นะครับนี่ สวยๆกันไปแบ่งปันกันไปนะพี่ๆนะยามเย็นๆนะครับผม นี่ต่อมานะพี่นะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่นะสุสานไตรลักษณ์นะครับลำปางสองห้าหนึ่งแปดนะครับนี่เป็นเหรียญลักษณะนี้นะพี่นะค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะครับนี่ มณฑลทหารบกที่เจ็ดนะครับนี่ ตรงหูเป็นกงจักรนะพี่นะเป็นเหมือนกงจักรนะครับเมตตา นี่หลวงพ่อเกษมเขมโกสองห้าหนึ่งแปดนะครับนี่ อ่านี่ลักษณะนะครับสวยๆนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะรายการนี้แบ่งไปที่เจ็ดร้อยบาท นะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะสวยๆนะครับหลวงพ่อเกษมนะพี่นะรูปครึ่งองค์นะพี่นะนั่งลักษณะ แบบนี้นะครับผมต่อไปนะครับเหรียญกลม นะพี่นะเหรียญกลมพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะพี่นะรูปครึ่งองค์หันข้าง ลักษณะนี้นะพี่นะนี่อ่าเป็นเหรียญอุดมสมพรนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะพี่นะนี่คมมากนะครับนี่ดูตัวหนังสือเป็นแท่งนะมีรัศมีด้วยนะพี่นะ ดูรัศมีอ่าข้างๆเหรียญนะครับพี่ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะพี่นะเนี่ยดูดูเส้น นะครับเส้นสายด้านตารางนะพี่นะนี่ขอบเหรียญนะครับสวยๆนะพี่ อ่าเป็นเหรียญอุดมสมพร นะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะพี่นะเหรียญนี้น้องแบ่งที่แปดร้อยบาทละกันนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้ออ่าทองแดงรมดำนะพี่นะอ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับแคปเจอร์นะครับทักหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะครับพี่นะหรือจะสายตรงนะครับเบอร์โทรด้านบนนะพี่นะศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับติดต่อได้เลยนะพี่นะอ่าต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับเป็นเหรียญ อ่าเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะพี่นะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะครับเหรียญเป็นเนื้อทองแดง นะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงสวยๆนะครับพี่ อ่านี่มีโค้ดนะพี่นะว จวน นะครับนี่เนี่ยเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะ จวนนะครับนี่มีโค้ดนี่ชัดๆนะครับนี่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะพี่นะดูใบหน้าของหลวงพ่อนะพี่นะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับลักษณะเป็น รูปหลวงพ่อนะพี่นะครึ่งองค์นะครับที่ละหลองฉลึก ที่ระลึกฉลองนะครับหอสมุดวัดแจ้งนอกนะพี่นะในเมืองนครราชสีมาปีสามหก นะพี่นะ ปีสามหกนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะปีสามหกนะครับเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาท นะครับผมนี่เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะพี่นะเนื้อทองแดงเลี่ยมอ่า นี่เลี่ยมกรอบ พร้อมใช้เลยนะพี่นะเดี๋ยวน้องหาห่วงไปให้นะครับพี่สำหรับท่านท่านอ่าสำหรับพี่ท่านใดนะครับที่ อ่ากำลัง เช่าหานะครับพี่นะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะพี่ต่อมานะครับพี่ต่อมาเป็นเหรียญเสมานะครับเหรียญเสมาพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะพี่นะนี่เป็นเหรียญเสมาพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะครับพี่นะเป็นเหรียญนะครับเนื้ออ่าเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะทองแดงลมดำนะครับเนี่ย อ่าเนี่ยเป็น นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับเนื้อทองแดงลมดำวัดนกกระจาบนะพี่นะหลวงพ่อขันนี่พระอาจารย์ขันนะครับเป็นลักษณะนั่งอ่าขัดสมาธิสมาธิเต็มองค์นะพี่นะนี่ เส้นสายคมๆนะครับพี่นะ อ่านี่ นะครับผมเส้นสายคมๆนะพี่นะเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกนะพี่นะเลี่ยมกรอบนี่ ใหม่นี่ก็ต้องมีเป็นร้อยนะพี่นะเนี่ยเนี่ยต้องมีเป็นร้อยนะครับผมนี่วันนี้นำมาแบ่งปันให้นะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับผม ต่อมานะพี่นะเป็นเหรียญนะครับเหรียญน้ำเต้านะพี่นะเนี่ยเหรียญรูปทรงคล้ายๆน้ำเต้านะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะพี่นะนี่ด้านหลังเป็นอักขระประมาณสี่บรรทัดนะพี่นะ สวยๆนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะอ่าทองแดงนะครับสวยๆเลย นี่ นะครับ สวยๆนะครับคมๆเลยนะพี่นะอ่าเนี่ยคมๆรูปภาพไม่ชัดเจนอย่างไรนะพี่นะติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะนี่เป็นเหรียญอ่าน้ำเต้านะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะพี่นะนะครับผมต่อมานะครับเป็นเครื่องรางนะพี่นะเป็นเครื่องรางนะครับนี่ทำ อ่าจักรลานะพี่นะเนี่ยเป็นเครื่องรางเขาเรียกอะไรนะ อะไรกะลาอะไรสักอย่างนะมีมี มีข้างในด้วยนะพี่นะเสียงดัง นะครับเป็นเครื่องรางนะพี่นะนี่ นี่มีทาทองไว้ด้วยนะพี่นะเป็นราหูนะครับอมจันทร์ นี่นะครับศิลปะสวยๆนะพี่นะนี่ด้านบนเป็นดอกไม้ นะครับนี่ศิลปะสวยๆนะพี่นะเอาไปที่หกร้อยบาทนะครับพี่นี่ทำจากกะลานะพี่นะเป็นงาน handmade นะครับนี่สวยๆเลย หกร้อยบาทนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะพี่นะน้องโบบารมีพระเครื่องนะพี่นะหกร้อยบาทนี่เครื่องรางนะครับ ต่อมานะพี่อ่าต่อมานะครับเป็นพระอ่าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีเนื้อปากก้านะครับเลี่ยมกรอบนี่เป็นลักษณะนี้นะพี่นะเป็นกรอบเนี่ยพลาสติกหรืออะไรนะพี่นะเขาใช้อยู่นะ นะครับ เป็นเนื้อปากก้านะพี่นะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดอ่า จุฬามณีนี่ นี่นะครับสมุทรสงครามสองห้าสี่ห้านะครับพี่ นะครับนี่เป็นเนื้อปากก้านะพี่นะเป็นเนื้อปากก้านะครับเอาไปหกร้อยบาท นะครับพี่นะสวยนะเลี่ยมกรอบพร้อมคล้องนะพี่อ่าหกร้อยบาท นะครับผมต่อมาเป็นรายการสุดท้ายนะครับพี่นะรายการสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญ นะครับเนื้อปากก้านะพี่นะเหรียญกลมนะครับรุ่นแรก พระอาจารย์ชอบนะพี่นะนี่นะครับผมปีสองห้าหนึ่งสี่ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะนี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะสวยมากนะพี่นะ นี่ ดูนะเนื้อหานะครับดูเนื้อหามวลสารนะพี่นะนี่ อ่านะครับที่ระลึกนะครับ โบสถ์ น้ำวัด สัมมานุสรณ์นะครับบ้านโคก อะไรนะพี่นะเนี่ย บ้านโคกอะไรสักอย่างนะ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับนี่พระอาจารย์ชอบนะพี่นะอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับเป็นเหรียญกลมนะพี่นะเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับผม วันนี้นะพี่นะนำมาแบ่งปันกันนะพี่นะเอาไปที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท นะพี่นะอ่าวันนี้นะครับผมก็ครบถ้วนนะพี่นะทุกรายการ นะครับครบถ้วนทุกรายการนะพี่นะสนใจรายการใดนะพี่นะสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ชัดเจนขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจกันนะพี่นะแบ่งปันกันทุกรายการนะครับสนใจรายการใดนะครับพี่นะสอบถามเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมวันนี้ก็นะครับครบถ้วนกันแล้วนะพี่นะเดี๋ยวผมว่าขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ